สวัสดีทักทายวันศุกร์จ้าเพื่อนๆ สวัสดีในวันที่ฝนพรำ <laughs> ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้าเพื่อนๆ ตกปล่อยไปปล่อย ตอนนี้ก็ยังปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอยู่จ้ะ ออฟนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อนๆ คุณพ่อบ้านแม่บ้านคนไหนว่างงานตกงาน อยากจะมีกระเป๋าที่สองที่สาม มา แจกสินค้าทดลองกับออฟได้นะคะ บริษัทมีแคมเปญให้มาแจกฟรีจ้า แค่เพื่อนๆ มาช่วยบริษัทแจกสินค้าทดลองก็ได้ค่านายหน้า สามร้อย หกร้อย แปดร้อย ต่อชิ้นแล้วจ้ะ บริษัทเขาจัดการให้เราหมด เราไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งไม่ต้องสต็อก บริษัทเขาสต็อกเขาส่งเขาแพ็คให้เราจ้ะ เราแค่มีเวลาไปเรียนรู้ไปศึกษางานกับบริษัท วันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง เขาสอนออนไลน์จากเพื่อนๆ บริษัทเขาสอนเจ้าของบริษัทเขามานั่งสอนให้เราฟรีทุกทุกวัน โหลดฟรีสมัครฟรี รับเซตทดลองฟรี แล้วก็ได้คูปองช็อปฟรีอีกสามร้อยจ้าเพื่อนๆ